แล้วสวัสดีกันอีกครั้งด้วยนะครับ แล้ววันนี้คุณก็มาอยู่กับ รายการ Top Timber นะครับ วันนี้คุณก็มาอยู่ กับเกมปีศาจหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ แล้วตอนนี้ผมก็ได้แขกรับเชิญ <laughs> เอ้ยแขกรับเชิญพิเศษนะครับ นั่นก็คือคุณอะไรครับ พูดใกล้ไมค์หน่อยพูดใกล้ไมค์พูดใกล้ไมค์
คนคิงก็ได้ครับ
คุณคิงเหรือคุณกับข้าวอร่อยครับ
กับข้าวอะไรพ่องอ่ะ
<laughs> อ้าวก็คุณบอกผมเองไม่ใช่เหรอครับอ่ะ
เออแล้วมึงแต่มึงได้เรียกเออ
แล้วนั้น ผมก็ต้อง อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงแขกรับเชิญผมนะครับ เพราะว่า <laughs> มันอยู่ไกลไมค์กันไปหน่อยอ่ะเดี๋ยวมันเริ่มเกมกันเลยนะครับ ผมเล่นจอเล็กไม่ได้เล่นจอใหญ่
ตั้งชื่อครับตั้งชื่อครับเลือกความยาก
อันนี้ระดับความยากนะครับ normal
น้องบอกไม่เอา hard อ่ะ
เอาห่ออะไร save ต้อง save ได้จุดเกิดตรงที่ save เท่านั้น แต่นี่มัน
ว้าวนี่เหรออะไรวะกูอ่านไม่ออก
ว้าว นี่น่ะเหรอคฤหาสน์มหาเศรษฐีที่ว่า นั้นข้ามไปเลยดีกว่ากูขี้เกียจอ่านเนี่ย
skip ไป skip ไป
skip ยังไงอะกูต้อง enter ย้ำๆเนี่ยฮะ
กูไม่เป็น
ฮะ
กูก็ไม่เป็นกูไม่เคยเล่น
มึงต้อง พูดให้มันใกล้ๆมาเดี๋ยวมันจะค่อยท่านผู้ชมเดี๋ยวท่านผู้ชมจะไม่รู้เสียงว่าเสียงมันเป็นไงมาไง
เออ
ให้พูดให้มันได้ยินหน่อย
ไอ้พวกปืนยิงใครไหมเนี่ยไอ้เหี้ยด้านจับแม่งดีจริงๆเลยซื้อจากไหนเนี่ย
จากไหนวะ
อ้าวจำไม่ได้
<laughs> กูไม่รู้ กูลืมแล้วซื้อมันจากไหนอ๋อสุขสันต์สุขสันต์
เฮ้ย นี่สุขสันต์นะเนี่ย
นี่ เรากับกันดีกว่าไหมอ่ะ
ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
เดี๋ยวมึงคนพลาดได้ไหม
ฉันก็อยากจะกลับแล้วนะ งี่เง่าน่ะ ก็แค่ฟ้าผ่า
ก็ <laughs> ไอ้เหี้ยนี่มึงพลาดได้ดีจริง
จริงสิ ผมลืมสนิทเลย ได้ข่าวว่าเย็นวันนี้จะมี พายุอะไรวะ พายุเข้า
พายุ
มาด้วย
เดี๋ยวพายุของมันต้องเป็นเผาผลาญไม่ใช่เหรอไหมอันนี้มัน
ช่างแม่งเหอะข้ามไป ถ้าฝนตกแล้วนะ
ถ้าฝนตก
ก็ พวกเรา
มึงตกใจไหมเนี่ย
อ่านไม่ค่อยจะออก
<laughs> พวกคุณติดอยู่ที่นี่ยาวแน่ ถ้ายังไง ไว้พรุ่งนี้ค่อยมาดูกันดีกว่านะครับ งั้นผมขอข้ามเลยแล้วกันผม ไม่อยาก แล้วผมอ่านมา3 รอบแล้วเนี่ยตอนเนี้ยแต่ผมไม่ได้เจอไอ้
ไอเบ
ผีสาวสวยผมยาวสักที
ไอฮิโรเชียอยู่ไหนอะ
ไม่ใช่โออานีนะครับ อันนี้มันเป็นผีสาว
พีนิกะ
ผีนี่ <laughs> กูบอกไม่ใช่โออานีไอ้เหี้ย อันนี้มันเป็นผีปีศาจครับ
ตุ๊กแกแม่จ๋าหมาปักกิ่งมีวิ่งด้วย
<laughs> เออนะ
เร็ว
แรกแรกแรกๆอาจจะหาเราต้องไปหาไอ้ตอนนี้เราก็เป็นคนเป็นปาโมนะครับ
ป่าโม่เรียกว่าป่าแมน
ปานิโมเอ้ยไอ้นี่อะไรอ่ะ อ้าว
หลบแบบเฮียไอ้สัตว์
อ๋อปิด เปิดปิด
หลบอันนี้ไว้หลบอันนี้ไว้หลบเบสนะ
<laughs> เอออันนี้มันโอนี่ไอ้นี่ไว้สำหรับหลบผีน่ากลัวนะ
กระเด็นกำลัง
การดากำลังอัดเสียงอยู่ อย่ารบกวนดีกว่านะครับ เราต้องมาเก็บ
มึงไม่ต้องอ่านก็ได้เนาะ
หนังสือพิมพ์ อะไรเนี่ยแล้วก็ ต้องอ่านดีๆนะครับ
ครอบครัวที่แม่งส้นตีนที่สุดในโลก
สามคนนี้เหรอ
เฮ้ยมิกา เฮ้ยใครปีน้องสาวกู
กู <laughs> ไปดูกันเถอะ เฮ้ยไปด้วยไปด้วยไปด้วย
แป๊บ แต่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 
ไอ้เหี้ยกูบอกว่ากูไม่ใช่โออานี่ไอ้สัตว์ กูอยากเปลี่ยนเสียงเอฟเฟกต์ของเอที่แบบเหมือน แบบเดินมันเดินมาปุ๊บมันทำให้เป็นเสียงเพลงอื่นอ่ะ
เอาเสียงมาเลย
เอาเป็นเสียง
กลับมาเป็นสาวแล้ว
<laughs> ถ้าเปลี่ยนได้ผมเปลี่ยนไม่เป็นนะครับแต่ทำไมพี่เอกกับพี่ออยเปลี่ยนเขาเปลี่ยนกันจังแบบ
ก็คอมบ้านมึงกากไงเลยเปลี่ยนไม่เป็น
ว่าคอมบ้านผมกาดเดี๋ยวอย่างน้อยผมก็พอ cast เกมอะไรบางอย่างได้ครับ เฮ้ยต้องไปด้านขวาสิใช่
เออใช่ที่แตกเลยเฮียเอ้ย
<laughs> เออ เดี๋ยว ผมอาจจะแบ่งเป็น part เป็น part ไปนะครับ อาจจะถ่ายสัก6
มันนี่จะหีไม่หีแห
<laughs> ผมอาจจะถ่ายสัก6 นาที6 นาทีหรือไม่ก็แบ่งเป็น part ไป ผมเนี่ยแต่มันโหลดช้า
คราบเลือดนี่ใครเป็นรอบเดือนเนี่ย
<laughs> นั้นผมขอ save ก่อนแล้วกันนะครับ save นี้โอเคเรียบร้อย
ชื่อเฮียก็ไม่รู้ว่ายิงไส้แตกเลย เฮ้ย
ภาชนะได้รับ
โอ้ผ้าเช็ดขี้ผ้า
เดี๋ยวเราต้องไปดูสิ่งของ
เช็ดคราบแฟบ
ดูเหมือนว่าจะเป็นของมณีไม่มีอะไรพิเศษนะฮะ
ไม่มีอะไรพิเศษ
เฮ้ยอะไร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 วิ่งวิ่งอะไรวิ่งวิ่ง
คราบเลือดไอ้เหี้ย
ภาชนะถูกใช้ แอะ
ไปซับน้ำว่าว
ประมาณ รูปวาดบท นี่แหละครับ ตัวประเด็นที่ผมกลัวมากที่สุดผมจึงต้องชวนคุณมา
นี่
cast ด้วยนะครับเนี่ย
ว่ามึงปัดไง
ผมยอมรับนะผมเป็นคนกลัวผีครับเนี่ย
พี่โชว์ให้ดูเลย
น้ำคุณเชิญเล่นเลยครับ
ไม่ใช่เกมนี้ครับอีกเกมหนึ่งครับ
อ๋อเอาโอ้อันนี้ผมก็มีนะครับแต่ไม่รู้มันเล่น
ไม่ใช่ผมไม่อยากเล่นโออันนี้ครับผมอยากเล่นสเลน
อ๋อเซเลนนะครับผมมีครับแต่มันแหลกนะครับ
ไม่เอาก็ได้ครับ
นั้นมา cast เกมนี้กันก่อนนะครับ ซึ่งผมก็ save ไปเรียบร้อยนะครับ
ครับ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 
นะครับ
หญิงเหี้ย
นั้นเอาไงดีลงไปข้างล่าง
แต่กูขอทำบ้าง
ผมจะถ่ายเป็น part เป็น part ไปนะครับ เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
อะไรอะไอ้เชี่ยตรงกูจำได้
เฮ้ยตัวเงินตัวทอง
<laughs> ไอ้เหี้ยอย่าทำให้ เสีย เขาเรียกว่าเสียอะไรวะเสียอารมณ์เสียบรรยากาศดิ ตอนนี้เวลาแค่5 โมงเองครับแล้ว นะครับ
แล้วมึงบอกเวลาทำทุกตีเลย หาย
<laughs> นั่นเจอกัน part หน้าครับ